สวัสดีชาวพฤษภค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สามสิบ กรกฎาคม คุณได้ ห้า คทานะคะ ส่วนเขาเป็น Ace of Wands นะคะ ก็เป็นไพ่คทาทั้งคู่เลย Passion มาเยอะมากในวันนี้นะคะ ถ้าเป็น Passion ในด้านดีก็คือ คุณสองคนเนี่ยมีความต้องการที่จะสานต่อความสัมพันธ์แบบแรงกล้าเลยนะคะ คือรักกันก็รักกันมากๆ แต่ถ้ามันเป็น passion ในลักษณะของคนที่ผิดใจกันอยู่เนี่ย ก็ต้องระวังนะคะ อะไรที่มันมากเกินไปถึงแม้จะเป็นสิ่งที่ดีอะนะคะ มันก็กลับกลายเป็นสิ่งที่ไม่ดีได้เนาะ เอ่อ ระมัดระวังเรื่องของความใจร้อนนะคะ ทั้งสองฝ่ายเลยเนาะ มีไพ่ขึ้นมาเตือนด้วยใบหนึ่งนะคะ มีไพ่ Red Flags วันนี้เนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังนะคะ เรื่องที่แบบผิดปกติอะนะในชีวิตอะไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องความสัมพันธ์ก็ได้ อะไรที่มันผิดปกติไปเนี่ยต้องรีบแก้ไขนะคะ เพราะว่าถ้าปล่อยเอาไว้เนี่ยมันจะเป็นปัญหาใหญ่ได้นะคะ ก็เตือนเอาไว้แล้วกัน แล้วก็มีพลังงาน Look for a sign นะคะ ลองตัดสินใจอะไรไปตามลางสังหรณ์ดูนะ จักรวาลพยายามที่จะสื่อสารกับคุณผ่านมาทางลางสังหรณ์นะคะ เป็นไปได้เหมือนกันนะว่าลางสังหรณ์อาจจะเตือนคุณในเรื่องที่มีอะไรที่ผิดปกติในชีวิตคุณนะคะ เพื่อให้คุณได้แก้ไขนะคะ